เอาค่ะเรามาเข้าตู้อบสมุนไพรกันนะคะ นี้เราตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาเข้าตู้กัน ตู้อบนะคะ ดูตู้อบสมุนไพรกันนะคะ ช่วงที่หยุดอยู่บ้านวันอาทิตย์มาอบสมุนไพรนะคะ ปิดตู้ค่ะ แล้วเรามาดูกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ร้อนนะคะเหงื่อจะออกอบไปแล้วประมาณ10 นาทีแล้วมาอบเข้าอีกแล้วก็จะถ่ายคลิปด้วยค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูว่า ช่วงเราอยู่บ้านเราอบสมุนไพร ช่วงที่เราหยุดอยู่บ้านนะคะมันไม่ได้ไปทำงานวันนี้วันอาทิตย์ ก็จะอบสมุนไพรกันนะคะ เพื่อนๆเราอบสมุนไพรนะ เรา สัก5 นาทีแล้วกันนะคะเดี๋ยวถ่ายคลิป5 นาทีมาอบสมุนไพรกัน ช่วงที่หยุด นะคะ ผ่านไป1 นาทีแล้วนะคะเราจะอบแค่5 นาที เพราะพัดอบก่อนหน้านี้เรา10 นาทีนะคะอบนี้ถ่ายเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูถ้าอยู่บ้านก็ซื้อ ตู้อบนะคะอบพลาสติกค่ะตู้พลาสติกเนี้ยมาอบนะคะแล้วก็สั่งสมุนไพรไทยเรา มาแล้วก็มันจะมีหม้อไอ้ตัวนี้นะคะพัดจะ พูดแค่เสียงออกไปนะคะตัวเนี้ยตัวที่พัดซื้อมาเนี้ยตัวตู้อบพลาสติกอ่ะมันจะมีหม้อมาให้เหมือนหม้อหุงข้าวเลยค่ะเพื่อจะให้ใส่ยาแล้วก็จะมีรูระบายควันเข้ามาในนี้ค่ะแล้วจะมีตัวรองข้างในเนี่ยจะมีถ้วยเล็กๆรองสำหรับไอความร้อนที่มันพุ่งเข้ามาข้างในเนี่ยค่ะ รองพวกน้ำที่มันเดือดเดือดนะคะ ก็ มันก็ ช่วยเรื่องสุขภาพดีค่ะเหงื่อออกดีค่ะบางทีเราไม่ได้ไปวิ่งนะคะบางทีเราไม่ได้ไปออกกำลังกายเลย มันบางทีทำงานเหนื่อยๆมาจากอู่นะคะบางทีกลับมาจากอู่แล้วเหนื่อยเพลียก็อาบน้ำหลับหลับอย่างเดียวบางทีไม่ค่อยได้ ดูเรื่อง วิ่งออกกำลังกายเรื่อง อันนี้เลยก็เลยต้องใช้แบบตู้อบ บางทีเราต้องอบความร้อนเอาความร้อนเข้าตัว แล้วก็หายใจเอาการบูนะคะซื้อการบูมาด้วยนะคะซื้อการบูมาใส่สักนิดแล้วก็เพื่อช่วยเรื่องลมหายใจเรา มันจะการบูจะช่วยเรื่องลมหายใจให้เราหายใจสดชื่น นะคะ แล้วก็สมุนไพรไทยก็จะช่วยเรื่องให้เราแบบสดชื่นให้เหงื่อเราออกให้แบบ ให้ผิวเราแบบอย่างนี้นะคะ แต่พัดไม่ได้เน้นเรื่องผิวค่ะเน้นเรื่องว่า เฮ้ยให้เหงื่อเราออกไปเยอะให้เหงื่อเราออกให้มากๆพอเพราะว่าวันหนึ่งเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเรามีแต่ทำงานทำงานก็เรื่องจะให้เหงื่อมันออกแล้วเพื่อจะขับสารพิษ ตามผิวกายค่ะขับสารพิษออก อันนี้3 นาทีก่อนนะคะเราก็จะมาดูว่า สัก5 นาที6 นาทีแล้วกันเดี๋ยวพัดจะได้ตัดคลิปทีเดียว ก็จะ ส่งให้เพื่อนๆดูนะคะ ยังไลฟ์สดไม่ได้ใน YouTube ค่ะเพราะว่ามีคนติดตามแค่เท่าไหร่เอง20 กว่าคน30 คนได้ไหม เพราะว่า เป็นเพิ่งเปิดแล้วเราไม่รู้จะต้องถ่ายคอนเทนต์อะไรมั่งก็เลยมีแต่ทำงานกับไอ้นี่แล้วก็มีเวลาถ่ายมั่งนิดๆหน่อยที่เวลาส่วนตัวจ้ะ อันนี้ก็เหมือนพูดอยู่คนเดียวเนาะแต่ก็อยาก ให้เพื่อนๆได้ดูว่าวันนี้พัดทำอะไรอยู่ในบ้านวันอาทิตย์ หลังจากไม่ได้ไปอู่ไม่ได้ไปทำงาน ไม่ได้ไปที่หน้างานวันนี้พัดก็มาอบสมุนไพร ตอนนี้ที่มองผ่านไปแล้ว4 นาทีแล้วนะคะพัดมองดู ในที่พัดถ่าย วีดีโอไว้เนี่ยค่ะมันขึ้นมา4 นาที18 4 นาทีแล้ว แล้วพัดก็จะ นี่นะคะ มันก็มีแบบมีตู้อบมีแบบสำหรับเอาหัวออกข้างนอกนะคะแต่นี่พัดชอบอยู่ข้างในเอาเหมือนว่าให้ผมเราได้ด้วยให้หน้าตาเราได้ด้วยให้เหงื่อมันออกให้หมดเลยค่ะให้ทั่วร่างกายเลย พัดก็เลยต้องใช้อย่างเงี้ย เหมือนพูดอยู่ข้างในคนเดียวเนาะไม่รู้เสียงจะไปถึงนู่นนี่แหละ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะอยากให้เพื่อนๆได้ดูแชร์ให้ดูว่าเนี่ยเราอยู่บ้านๆเฉยๆเราคลายเครียดผ่อนคลายเครียดก็คืออบสมุนไพรนะคะ รู้สึกสดชื่นแล้วก็ค่อยไปอาบน้ำ ให้รู้สึกร่างกายแล้วอันนี้พอค่ะ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง วันนี้เป็นกิจกรรมของวันนี้ <laughs> กิจกรรม อบสมุนไพร เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเหงื่อที่หน้านะคะเนี่ยดูเหงื่อออก <laughs> เนี่ยค่ะแล้วก็ปิดเนี่ยค่ะมันมีช่องปิดเปิดแล้วก็มีปิดถ้าอะไรเราก็เปิดออกเลยค่ะแล้วก็มีช่องปิดเปิด เนี่ยค่ะก็ดีอยู่ค่ะอันเนี้ยไม่แพงนะ1,000 กว่าบาทเองเนี่ยหาซื้อใน Shopee นะคะพัดจะไล่ดูใน Shopee เนี่ยค่ะ1,000 กว่าบาทได้หม้อมาด้วย หม้อต้มสมุนไพรแล้วก็ยาอบนี่เราจะสั่งทาง Shopee แล้วค่ะเราดูว่าเราจะใช้ตัวไหนเราก็สั่งยาอบสมุนไพร กับการบู นะคะให้เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆไปด้วย ค่ะแป๊บเดียวค่ะ ดู5 นาทีแล้วจะให้เพื่อนดูความที่มันเป็นเหงื่อเห็นไหม เห็นไหมเหงื่อโอ้โหเห็นไหม โอ้ เยอะเลยค่ะเยอะเยอะเยอะเนี่ยค่ะ โอ้ไขมันในตัวร่างกายเยอะมากเลย โอเคขอจบคลิปไปแค่นี้นะให้เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยค่ะให้เพื่อนๆดูได้เลยนะคะเนี่ยเรา มีหม้อเนี่ยเป็นหม้ออบอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะ เอ๊ะดูหม้ออบ <laughs> หม้ออบอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเป็นหม้ออบค่ะแล้วก็อันนี้ข้างในนะคะ นี่ค่ะเราก็จะปิดได้อันนี้ค่ะ ปิดได้ทั้งนอกข้างในค่ะขอฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะโอ้ดูเหงื่อเยอะมากค่ะภายใน5 นาทีเองนะคะเนี่ยได้เหงื่อได้เยอะมากค่ะให้เพื่อนๆมาดูแล้วให้เพื่อนๆไปซื้อตู้แบบนี้มาค่ะเนี่ยซื้อตู้แบบนี้หรือว่าเอาโผล่หัวโผล่นี่ก็ได้ค่ะแต่เราไม่เอาเราเอาแบบอบทั้งตัวอบทั้งหัวมันจะหอมมากสดชื่นมากค่ะ ฝากเพื่อนๆไว้ในคลิปนี้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้พัดพัดไลค์หน่อยนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อสุขภาพจ้า